ปัญหาเรื่องสะอึกนะ ถ้าใครเจอปัญหาเรื่องนี้นะ จะรู้สึกมัน ทรมานเนาะมีวิธีการที่จะแก้ปัญหาแบบง่ายเลยนะ คุณไปนำใบโหระพานะนำใบโหระพามาสักสองสามกิ่งประมาณนี้นะนำไปต้มต้มทั้งกิ่งทั้งก้านเลยนะ กับน้ำหนึ่งขวดเล็กนะ ต้มทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นปล่อยให้เย็นแล้วคุณรินออกมาหนึ่งแก้วใหญ่ๆนะ คุณกินกั้นใจนะ ต้องกั้นใจกินอื้อให้หมดแก้วไปเลยทำต่อเนื่องสองครั้งนะ อาการสะอึกสะอึกสะอึกของคุณแค่ไหนนะ มันจะหายได้ดีมากๆเนี่ย คลิปนี้เนี่ย ลองไปทำดูได้เลยนะค่ะ ปัญหาเรื่องสุขภาพสุขภาพ ถ้าคุณเห็นเบญพชระเมื่อไหร่คุณต้องนึกเกี่ยวกับช่องท้องทั้งหลายนะ ไม่ว่าใจสั่นๆหายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยมันเหนื่อยมันเพลียไปหมดแล้วนะ ไปเช็คคลื่นหัวใจก็แล้วปอดก็แล้วหาสาเหตุไม่ได้นะ พี่หมอเนี่ยได้เป็น ที่ปรึกษาให้กับหลายๆท่านนะหายได้ดีมากๆ คุณอยากหายจากอาการดังกล่าวแล้วหรือยัง ถ้าอยากหายจากอาการดังกล่าวนะโทรเข้ามาโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพชระค่ะ